คนละตี้ แม่งเกลือไปแล้วกู
สวย
ไปออกดีกว่า มันมีในสายข่าวครับผมสายข่าวครับอันนี้
จบตอนนี้เดี๋ยวผมไปกินข้าวมันไก่ก่อน
<laughs> โอ้โห
น้ำซุปร้อนๆน่าจะอร่อย
กินเผื่อด้วย โอ้ว
กูตายโดนดัก ไม่รู้
โดนอีกแล้ว
ไม่เก่าโค้งก็ป้อม ไม่รู้
เอาอีก
โอ้โห
ผมไปกินข้าวมันไก่ เยอะกูรอดเธอ
<laughs> สงสัยมันอยากรีบไปกินข้าวมันไก่
สไนด์
เออ
ไม่น่ารีบบอกเลย
<laughs>
เห็นไหมตาอาม
โอ้โหเซตหกกูจะรั่ว แม่งเอ้ย โอ้ จิบหายแล้วคุณตาต้า โดนของหนักเข้าให้แล้ว
งอมอ่ะ ผมงอมอ่ะ
เจ็ดใหญ่นะ
เซตหก
ควร ไปกินข้าวมันไก่เหรอ ยังไม่ออก
มึงกะไม่ให้ออกเลยหรือไง แม่งเอ้ย <laughs> มันกะไม่ให้ออกเลย เหลือจะเชื่อจริงไอ้พวกนี้ ต้องขาดใจ <laughs> มันบอกไม่ต้องเล่น อยากกินข้าวมันไก่นักไป จัดไปหนึ่งกรุ๊ป <laughs> อยู่ข้าวมันไก่จัด <laughs> มันบอกว่าไปเดี๋ยวผมส่งคุณไปนะ แบบส่งแบบตึงๆเลย <laughs> ไม่รู้รอดได้ไงวะ